ผมเชื่อว่าทุกท่านก็คงจะได้มีการติดตามการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ และทางวิทยุกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กระทรวงมหาดไทย ซึ่งผมอยู่ในรถยนต์คันที่มีการทำร้ายนะครับและท่านที่ดูข่าวก็จะทราบว่าทางผู้ชุมนุมประกาศถึงขั้นว่าจะจับตัวจะไล่ล่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ย ผมจะได้ชำระสะสางในเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นผู้ชุมนุมต้องได้รับบทเรียน ซึ่งผมกำลังขอให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องปฏิบัติการใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบกับผู้ชุมนุมนะครับโดยเริ่มจากประมาณดึกของวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้และให้มีการใช้อาวุธในการคลี่คลายสภาพปัญหาต่างๆที่เป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ผมก็อยากจะเรียกร้องขอให้ท่านได้ก็มาช่วยกันคิดวางแผนเพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ต่างๆผมต้องการให้สถานการณ์เกิดความไม่สงบ ให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง ผมประสงค์ที่จะให้เกิดภาวะเช่นนั้นเพื่อสร้างเงื่อนไขเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมเกี่ยวกับแนวทางในการดำเนินการใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุม ในการประกาศใช้พรกภาวะฉุกเฉินร้ายแรงในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เพราะฉะนั้นผมเรียนทุกท่านนะครับว่า ทำอย่างไร ก็ได้ที่จะให้ผู้ชุมนุมพยายาม ที่จะสร้างความวุ่นวายในบ้านเมือง เพื่อแสดงให้เห็นว่าพี่น้องประชาชนกำลังเดือดร้อน จากปัญหาการชุมนุม เป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนทั่วไป และส่งผลกระทบอย่างมากต่อความเชื่อมั่นภาพลักษณ์ของประเทศ อย่างแรกก็คือต้องการให้เกิดสภาพของความโกลาหลทั่วไป อ้างว่าแกนนำผู้ชุมนุมก็ได้มีการยั่วยุให้เกิดความรุนแรงความปั่นป่วนขึ้นในบ้านเมือง เพื่อให้เป็นเครื่องมือที่เจ้าหน้าที่สามารถใช้ประกาศพระราชกำหนดในการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ก็ยิ่งดี นะครับอันที่สองเนี่ยนะครับผมผมอยากจะให้เกิดเหตุการณ์บานปลายเหมือนกับที่พัทยาเนี่ยที่มีเหตุการณ์ที่พี่น้องประชาชนไปปะทะกับผู้ชุมนุม ผมก็อยากให้ท่านสร้างสถานการณ์ต่างๆทำให้มีภาพผู้ชุมนุมเนี่ยเอาปืนไปยิงนะฮะใส่กลุ่มคนที่มาต่อต้านผู้ชุมนุมซึ่งซึ่งพอเหตุการณ์มันลุกลามปั๊บเนี่ยเราประกาศใช้พรกเนี่ยมันก็จะได้รับการยอมรับบทบาทและก็ความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน หลังจากที่สลายการชุมนุมไปแล้ว ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในช่วงที่มีการสลายการชุมนุม ถ้าหากว่าผู้ชุมนุมเนี่ยมีการเสียชีวิตหลังจากที่มีปฏิบัติการต่างๆในเรื่องของการทหาร พวกเราทุกคนต้องพยายามที่จะปกปิดการให้ข่าว ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ ผมขอกำชับ ว่าการปฏิบัติการใดๆนั้นเนี่ย ต้องระมัดระวังให้มากที่สุด พยายามให้ข่าวไปในทางที่ดี ถ้ามีสถานีไหนได้มีส่วนที่เสนอข่าวการใช้ความรุนแรงจากภาครัฐ ขอให้เจ้าหน้าที่ไปปิดสถานีวิทยุโทรทัศน์วิทยุกระจายเสียงทันทีเนี่ยระงับการดำเนินการของสถานีเหล่านั้นไว้ก่อน และเพื่อให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเข้าใจว่ารัฐบาลเราแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันนี้ นะครับผมก็อยากให้มีข่าวว่าทางผู้ชุมนุมพยายามไม่ไม่ไม่อยากให้มีสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับโดยผมต้องการให้อ้างว่าคนที่เขามาชุมนุมที่ทำเนียบที่อยู่กันหลายพันคนเนี่ยนะครับ ไปดึงสถาบันหลักของชาติเข้ามามีส่วนร่วมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีอดีตนายกขอให้ท่านได้กล่าวอ้างว่ามีพฤติกรรมจาบจ้วงหรือกล่าวหาสถาบันพระมหากษัตริย์